ส่งกำลังใจดาราดังเสียงเพราะโกอินเตอร์ทำตามความฝันที่เกาหลี อีกหนึ่งดีเจพิธีกรแถวหน้าเมืองไทยสำหรับดีเจมะตูมเตชินท์พลอยเพชรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานให้ติดตามจำนวนมาก นอกจากผลงานโดดเด่นมากมายในประเทศไทย เขาเองก็ได้มีโอกาสเป็นนายแบบที่เกาหลีด้วย จนมีแฟนคลับที่ต่างประเทศติดตาม ชื่นชอบเขาอย่างมาก ล่าสุดวันนี้ 20 กุมภาพันธ์ คนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจให้กับดีเจมะตูม เมื่อเขาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพอยู่ที่เกาหลี พร้อมแคปชั่นระบุว่า Hello so KR why are you so cool #กลับมาตามฝันอีกครั้ง #ขอกำลังใจหน่อย ทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ